ขาวได้กล่อง
นี่ของยาลี
ได้สีเขียว ทำไมยังไม่แกะตรงนี้วะ
เฮ้ยแกไม่ไม่ดูสิแกไม่เป็น อ่ะนี่อันนี้ของ นี่ของลีนี่ของลีเอ๊ะอันนี้ของค่ะ
อะไร ทำไม
ดูตามันนี่จริง
อ้าว อันนี้ของใคร
นี่ของยาลีนี่ของยาลีอันนี้อันนี้ของยาลี
ยายสีขาวนี้เหรอ
อันนี้อันนี้ของอันนี้ของยาลีอันนี้ของยาลี
ทำไมตัวมันเป็นสีเหลืองอ่ะ
เอ้ยได้อันนี้ของยา
เราคิวซีหรือเปล่า
กล้อง เออ ก็คืออ่าอ่าถ่ายถ่ายถ่ายอาจจะเอาเลือกเอาเลือกเอา เลือกเอาเลือกเอา
มาเปิดกันเจ้าแม่ เออเปิดอันเดียวนะ
เลือกเอาเลือกเอา การ์ดของข้าไปไหนก็ไม่รู้ การ์ดของยาอันนี้น่ารักจะตาย
หนูอยากเลย จำจีหมาเขือเปาะกะถอนอาแว่นพายเรืออกแอนกะแท่นเทินกลุ่มสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนส่งเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องวู้
เธอได้ตัวเดียวนะ
จ่ายเงินไปแล้ว
แหมกูซื้อ เฮ้ยอย่างนี้เหรอ
แกะ ใช่หนูอยากได้ตัวนี้สีชมพูแล้วก็ไม่อยากได้สีเขียว ฉีกเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ให้กล้องบอกตีเดี๋ยวจะได้ไข่ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งดูกัน อุ้ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
ได้ม่วง ม่วงฟ้าฟ้าหรือม่วง
สีม่วงสวยนะ สวยนี่ไงคะก็อยากได้ตัวนี้แหละนี่ไงเอ้ยอะโชว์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 ยังกันถ่ายรูป โอ้ยโคตรสุดยอด